สวัสดีครับผมโจนะครับ มีลูกค้านะครับโทรมาสอบถามผมนะเกี่ยวกับเรื่อง ขายของนะครับขายของ ว่าตลาดไหนขายดีขายไม่ดีนะครับ คือ ถ้าถามเรื่องตลาดไหนขายดีไม่ดีเนี่ยนะฮะ มันก็ตอบยากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะครับ ถามว่าขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเพราะอะไร หนึ่งเลยก็คือ ถ้า ในพื้นที่นั้นนะฮะ มีเขาเรียกว่าอะไรมีร้านค้าในเขตพื้นที่ในชุมชนเยอะอยู่แล้วนะครับอย่างเซเว่นก็ดี เซเว่นโลตัสนะครับหรือร้านถูกดี ที่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะมาเปิดเรา ก็อาจจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไร ตัวหารนะครับ หารยอดขายของร้านค้า ไปในแต่ละวันนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของของสดนะฮะร้านแพลตฟอร์มพวกนี้ก็จะสู้ไม่ค่อยได้นะครับ ก็อาจจะทำให้มีโอกาสในการขายนะฮะอย่างเช่นบางตลาดเนี่ยตลาดเล็กๆนะครับอย่างท่าขามเนี่ยนะฮะ ก็มีร้านกับข้าวถึง2ร้านนะครับ มีร้านกับข้าวมีร้านปลาเผาร้านไก่ย่างนะฮะ จะเป็นตลาดเล็กๆนะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยความต้องการของลูกค้าเนี่ยเขาต้องการสินค้าแบบไหนนะครับ มันตอบยากที่จะบอกไว้ว่า เฮ้ยตลาดนี้ขายดีนะเพราะว่า มีร้านค้าเยอะจริงๆก็ไม่เกี่ยวนะฮะมันขึ้นอยู่กับความต้องการว่าลูกค้าเนี่ย ครับเขาต้องการ สินค้าอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นร้านค้าเนี่ยเวลาไปขายนะครับก็ต้องมีการอ่านเกมมีการสังเกตดูด้วยว่า มันขายได้ไหมนะครับขาย ไก่อบวันหนึ่งต้องทำกี่ตัวนะครับ หรือทำกับข้าวเนี่ยต้องทำเยอะขนาดไหนถึงจะพอกับความต้องการของลูกค้านะครับแม้กระทั่งการตั้งราคานะครับตั้งราคาบางทีบางตลาดเนี่ย ตั้งราคาสูงแต่ขายได้ก็มีนะครับแต่บางตลาดเนี่ยตั้งราคา ถูกแต่ก็ยังขายไม่ได้เลยมันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น ร้านค้าจะต้องประเมินความเป็นไปได้ของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ ซึ่งอย่างบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีการสำรวจก่อนที่จะไปเปิดร้านอยู่แล้วนะฮะเราก็ต้องดูปัจจัยตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเรารู้จักประเมินนะครับคำนวณ ความเป็นไปได้ของยอดขายนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยนะครับแล้วก็มีการสังเกตทำสถิติก็ได้นะจดไว้นะครับว่าในช่วงนั้นมีกิจกรรมอะไรอย่างช่วงมีวันพระมีอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วมันขายดีนะครับก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้คำนวณล่วงหน้าว่าเราจะเตรียมของไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ